สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการคุณเล่าเราขยายนะคะ เราพบกันทุกวันศุกร์ 17:30 น.กับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ ครึ่งชั่วโมงชวนติดตามเนื้อหาและความเคลื่อนไหวที่ปักหมุดรายงานจากภาคพลเมืองนะคะ วันนี้จะชวนคุยกันเรื่องข้าวและชาวนาค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวข้าวของหลายๆพื้นที่เลยค่ะ แต่เบื้องหลังผลผลิตและเมล็ดข้าวยังมีการเคลื่อนไหวต่อสู้ที่ยาวนานของเกษตรกร หนึ่งในนั้นคือภาพของการรวมตัวกันเป็นสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทย ถึงตอนนี้เขารวมตัวกันเข้าสู่ปีที่ 50 แล้วนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวต่อสู้เรื่องสิทธิ์ในที่ดินค่าเช่านาค่าผลผลิต ราคาผลผลิตต่างๆ เรียกว่าเป็นการต่อสู้ในเชิงนโยบายค่ะ มาจนถึงยุคนี้มีอีกเรื่องที่เป็นข้อท้าทายของการทำนาคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นวันนี้รายการคุณเล่าเราขยายชวนขยายกันว่าชาวนาชาวไร่จะไปต่ออย่างไร ท่ามกลางความท้าทายทั้งเรื่องนโยบายและ climate change นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อยากชวนคุณผู้ชมดูความเคลื่อนไหวของเกษตรกรในหลายพื้นที่ ปักหมุดเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site จุดแรกไปดูในพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะคะ หมุดนี้เลยค่ะ รายงานโดยคุณภัทรพรเพิ่มพูน ปักหมุดเล่าถึงกิจกรรมการฟื้นฟูการลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ ของชาวบ้านที่วัดนาม่วง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดน้ำผึ้งนะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นกิจกรรมที่คนในพื้นที่ต้องมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าว ฝัดข้าว ตากข้าว โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรม เป็นศูนย์กลางรวมใจกันนะคะคนในพื้นที่บอกว่าอนุรักษ์กิจกรรมนี้ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังยังได้เห็นค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนด้วยค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ขยับมาดูในพื้นที่ภาคอีสานกันบ้างช่วงนี้หลายจุดก็เก็บเกี่ยวกันแล้ว ภาพนี้เลยค่ะ เป็นภาพเกษตรกรที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เกี่ยวข้าวในแปลงนาสาธิต ห้องเรียนข้าวไรซ์เบอร์รี่โรงเรียนบ้านหนองพะแนง ตำบลรุ่งระวี อำเภอน้ำเกลี้ยงที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่นั่นเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะ เพื่อจะรวมพลคนถือเคียว แล้วก็เกี่ยวความสุขกับห้องเรียนบันดาลใจ ด้านหนึ่งเป็นการสานสัมพันธ์ของคนหลายเจเนอเรชันหลายรุ่นในชุมชนนะคะ แล้วก็ย้ำถึงคุณค่าวิถีชาวนาด้วยการทำห้องทดลองเกี่ยวข้าวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆอย่างในภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นน้องๆชั้นประถมเท่านั้นเองนะคะไปถือเคียวเกี่ยวข้าวในนาทดลองเพื่อเรียนรู้วิถีของบรรพบุรุษ เรียนรู้วิถีของคนในรุ่นพ่อรุ่นแม่ โดยมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ อีกจุดหนึ่งยังอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ชวนไปดูกิจกรรมของพี่ๆนิสิตสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ลงพื้นที่เรียนรู้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์ที่บ้านดงเข่งตำบลบ่อใหญ่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ เกษตรกรที่นั่นเนี่ยเขารวมกลุ่มกัน แล้วก็ปลูกข้าวอินทรีย์สายพันธุ์พื้นบ้านหลายชนิดเลยค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
นี่คือข้าวสายพันธุ์พื้นบ้านของเกษตรกรบ้านดงเค็งอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ที่มีการดูแลและเก็บรักษากันมา เพื่อสืบต่อและคงไว้ซึ่งความหลากหลายทางพันธุกรรมท้องถิ่นค่ะ
การอนุรักษ์พันธุ์ข้าวที่บ้านดงเค็งเริ่มขึ้นในปี 2563 โดยสปก.มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวกว่า 40 สายพันธุ์ให้เกษตรกร พร้อมถ่ายทอดวิธีการดูแลแบบเกษตรอินทรีย์ การเลือกใช้พันธุ์ข้าวพื้นบ้านและการปลูกแบบปลอดสารเคมี ช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ข้าวเด่นของที่นี่คือ ข้าวก่ำกันยา หรือพญาข้าวแห่งอีสาน
ข้าวก่ำกันยานี่ คนที่มักผลิตแล้วก็เอาไปปลูกก็คือหนึ่งคือมันได้หลาย1 ไร่ต่อ1 ตัน ข้อที่สองเมล็ดพันธุ์ของเขาใหญ่จั่งซี้เวลานึ่งจั่งซี้ก็สิมีกลิ่นหอม เพิ่นก็เลยนิยมข้าวก่ำกันยาค่ะ
การเรียนรู้พันธุ์ข้าวไม่ใช่แค่การเพาะปลูก แต่เป็นการเปิดประตูสู่อนาคตที่ยั่งยืน ความเข้าใจในคุณค่าของพันธุ์ข้าวพื้นบ้าน ช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงตลาด สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน
ตกปีมาจั่งซี้เนาะถึงเวลาสิหน้าเกี่ยวข้าวเดือนพฤศจิกา เวลาเพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นสิเอามากองไว้ในกลุ่มของเรา เป็นจุดเด่นของชุมชนว่าเป็นหมู่บ้านที่มีพันธุ์ข้าวพื้นบ้านหลายหลากสายพันธุ์ อยากให้เผยแพร่ไปหลายๆเฮ็ดนาอินทรีย์ลดต้นทุน ประหยัดต้นทุน แล้วก็สร้างมูลค่าครอบครัวหรือว่าในกลุ่มของเราให้มีอยากให้มีกิน
สมัยเนี้ยที่พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงภาวะอากาศพันธุ์ข้าวพื้นบ้านเขาก็จะปรับตัวเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโดยพันธุ์ข้าวพื้นบ้านจึงมีความสำคัญกับการผลิตในถิ่นที่ตั้งและกำเนิดโดยเฉพาะการอนุรักษ์และการรักษาพันธุ์ที่แข็งแรง
พันธุ์ข้าวพื้นบ้านเหล่านี้ นอกจากสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนดงเค็งแล้ว ยังเป็นการสืบสานส่งต่อให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ ได้มีความมั่นคงในวิธีการผลิตข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพ ทั้งยังช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนด้วยค่ะ นักข่าวพลเมือง สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน
ต้องบอกว่าการทำนานอกเหนือจากเป็นวิถีชีวิตแล้วด้านหนึ่งก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้นะคะ ที่ผ่านมาเกษตรกรชาวนาชาวไร่มีการปรับตัวแล้วก็ต่อสู้เคลื่อนไหวมาโดยตลอดค่ะ ทั้งเรื่องสิทธิ์ในที่ดินการเช่านาราคาผลผลิต มีการเคลื่อนไหวในเชิงนโยบาย ส่วนหนึ่งมีการรวมกลุ่มกันเป็นสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทย อย่างที่แฟนเกริ่นไปต้นรายการถึงตอนนี้รวมกลุ่มกันมาครบ 50 ปีแล้วนะคะ หลัง 14 ตุลาคมค่ะคุณผู้ชมมีการเคลื่อนไหวของชาวนาเริ่มเป็นขบวนมากขึ้น จากการชุมนุมใหญ่เพื่อให้รัฐแก้ไขปัญหาเรื่องค่าเช่านา เรื่องสิทธิ์ในที่ดิน เรื่องหนี้สินค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นด้วยในตอนนั้นนะคะ พร้อมกับมีการส่งตัวแทนเข้าเจรจากับรัฐบาล มีการตั้งกลุ่มชาวนาชาวไร่ในพื้นที่ภาคเหนือ ชื่อกลุ่มว่าสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทยในปี 2517 ค่ะ ตอนนั้นพอมีการตั้งกลุ่มกันก็มีการผลักดันในหลายเรื่องนะคะ เรื่องใหญ่คือเรื่องค่าเช่านาค่ะ ผลักดันจนเกิดพรบควบคุมการเช่านาในปี 2517 นอกเหนือจากการรวมตัวกันผลักดันเรื่องนี้ในปี 2517 ก็ยังมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องในหลายเรื่องนะคะ การเคลื่อนไหวของตัวแทนชาวนาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนมาในปี 2518 มีแกนนำสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทย ถูกยิงเสียชีวิต 2 คนเลยนะคะ แต่การเคลื่อนไหวก็ยังไม่จบค่ะ เพราะว่าเรื่องความเดือดร้อนความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับชาวนาก็ยังคงเกิดขึ้นและยังไม่ได้รับการแก้ไข ต่อมาในปี 2518 มีการเคลื่อนไหวที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ มีการสนับสนุนนโยบายประกันราคาข้าวเปลือกในตอนนั้นค่ะ แล้วก็เกิดเป็นกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมขึ้นภายหลังจากนั้นด้วย การเคลื่อนไหวก็ยังดำเนินต่อไปค่ะ ปี 2521 เรียกว่าเป็นปีชาวนาชาวไร่เลยนะคะคุณผู้ชม แต่แม้จะเป็นปีชาวนาชาวไร่ เรื่องปัญหาที่ดินและปากท้องของชาวนาก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข จนต้องมีการผลักดันกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนในปี 2545 ค่ะคุณผู้ชม ขยับมาจากปี 2545 คือกระโดดไป 9 ปีหลังจากนั้นปี 2554 ยุคนั้นถ้าจำกันได้คงเป็นยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะ เกิดพระราชกฤษฎีกาตั้งธนาคารที่ดินองค์การมหาชน แล้วก็มาถึงการเกิดขึ้นของนโยบายรับจำนำข้าว แล้วก็หลังจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขยับมาปี 2557 ยุครัฐบาลคสช.คุณผู้ชมจำกันได้ไหมคะหนึ่งในนโยบายที่ถูกประกาศออกมาคือแจกเงินให้ชาวนาไร่ละ 1,000 ไม่เกิน 15 ไร่ มีการจำนำยุ้งฉาง แล้วก็สนับสนุนเกษตรกรแปลงใหญ่ จนถึงตอนนี้เราเดินทางมาถึงยุครัฐบาลเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งในยุครัฐบาลเพื่อไทยจังหวะที่คุณเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี มีการประกาศมาตรการคงเสถียรภาพราคาข้าวปีการผลิต 2566 ถึง 67 แต่ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองช่วงต้นสัปดาห์นะคะในช่วงคุณแพทองธารชินวัตรดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรียุครัฐบาลเพื่อไทยต่อเนื่องก็มีการคงเสถียรภาพราคาข้าวต่อเนื่องปี 67 ถึงปี 68 จะเห็นว่าจริงๆในเชิงนโยบายมีความพยายามจะขยับ มาตรการที่เกี่ยวเนื่องกับข้าวและชาวนาแต่ดูเหมือนจะยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างที่จะทำให้คุณภาพชีวิตและผลผลิตดีขึ้น ตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นโจทย์สำหรับชาวนาไทยค่ะ โดยเฉพาะที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งมีพื้นที่การเกษตรเกินกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ทั้งจังหวัด มีนิเวศทั้งแก้มลิงรับน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่แล้ง ตอนนี้ต้องปรับตัวรับมือหลายกระบวนท่าค่ะ
ปีนี้ดีฝนมาไวทุกปีนะมันจะมานู่นกรกฎา
สภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงเรื่องโลกร้อน มันเกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยคาดเดาอะไรไม่ได้
เรื่องร้อนเรื่องแล้งชาวนาเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้มีคำว่าปรับตัว คือปีนี้พลาดไปแล้วแก้ตัวปีหน้า
เสียงของชาวนาจังหวัดพิจิตรท่ามกลางวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงมากมายที่พวกเขากำลังเผชิญและดูเหมือนจะรุนแรงมากขึ้น นอกจากโจทย์ต้นทุนทำนาที่สูง ค่าเช่านาที่เพิ่ม ราคาข้าวที่ไม่เป็นใจ ยังมีเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเป็นโจทย์ซ้ำเติมที่ชาวนาต้องเริ่มหาหนทางและปรับตัวในทุกปี
ปีนี้ ดีฝนมาไว เพราะทุกปีนะมันจะมานู่นน่ะ กรกฎา มิถุนากรกฎาเนี่ยมิถุนาจะแล้งจะมากรกฎา แล้วก็สิงหา กันยาข้าวก็ออกแล้ว เลยก็ไม่ได้ดี ข้าวต้นมันตาย
คนที่ รอบหน้าเนี้ยทำไม่ได้เพราะเลี่ยงน้ำลึกนะเลี่ยงน้ำท่วมหลบคือเขาจะทำตั้งให้เก็บเกี่ยวสิงหาแล้วช่วงนี้ก็จะปล่อยให้ว่างไว้ พอไปเริ่มทำธันวาหรือมกรา อันเนี้ยเขาจะเจออากาศ เข้าออกจะเจอช่วงอากาศที่แรงมากเลย คือเข้าออกมีนาเมษา อุณหภูมิ38 39 40เนี่ยเข้าไม่ได้ผลแล้วครับ ต้นก็เหี่ยวน้ำก็ต้องใช้เยอะ อันนี้เนี่ยผลกระทบอย่างมาก
จังหวัดพิจิตรมีพื้นที่การเกษตรขนาดใหญ่ประมาณ 79% ของพื้นที่จังหวัด และเป็นพื้นที่ปลูกข้าวราว 1,900,000 กว่าไร่ ชาวนาจังหวัดพิจิตรมีการรวมกลุ่มพูดคุย หารือแนวทางตั้งรับปรับตัว เช่นการหาพันธุ์ข้าวอายุสั้นเพื่อเก็บเกี่ยวให้ได้เร็ว ปลูกได้หลายครั้ง และมองหาตลาดใหม่ๆในการสร้างรายได้เพิ่มเติม
ชาวนาหลายๆคนมองเห็นชัดๆก็คือเรื่องการเก็บพันธุ์ข้าวให้ได้2รอบ การหาพันธุ์ข้าวที่มีอายุ สั้นเก็บเกี่ยวก่อนน้ำมาส่วน ที่เกี่ยวกับราคาหลายๆคนก็ปรับตัวนะผมยกตัวอย่างเช่น การที่ เก็บข้าวไว้กินเอง การที่ปลูกข้าวที่มองเรื่องการตลาด เป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่จะลงมืออันนี้หลายๆคนก็ปรับตัวคือมีความหวังว่า ทำแล้วจะต้องขายได้เงินมาเป็นก้อนพอที่จะจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือนหรือใช้หนี้อันนี้มอง วิธีการก็คือ ถามพูดคุยกัน มีคนที่ให้ข้อมูลให้ความรู้เกษตรมีน่าจะมีอยู่สามกลุ่มหลักๆนะ กลุ่มที่หนึ่งคือชาวนากันเองแลกเปลี่ยนกันเองถามกันเอง กลุ่มที่สองคือเจ้าที่รัฐเกษตร เจ้าที่ท้องถิ่นคนที่เขารู้อะไรเนี้ยเกษตรอะส่วนใหญ่หลักก็คือกับคนสุดท้ายก็คือเรื่องพ่อค้า คนที่เป็นพ่อค้า อันเนี้ยเป็นคนบอก กับกลุ่มชาวนา
นี่เป็นความพยายามปรับตัวของชาวนาเพื่อหวังจะไปต่อให้ได้ภายใต้การเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน
ถึงตรงนี้คุณผู้ชมหลายท่านคงกำลังมีคำถามนะคะว่าทำไมชาวนาอาชีพที่สำคัญต่อระบบอาหารของประเทศต้องสู้มาตลอดกับเรื่องเชิงนโยบายสู้มากว่า 50 ปีจากการรวมกลุ่มของชาวนาชาวไร่มาจนถึงยุคนี้ยุคที่โลกบอกทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าเดือดและรวนมากมันสะท้อนความบิดเบี้ยวอะไรของประเทศเราและจะไปต่อกันอย่างไรวันนี้ชวนแลกเปลี่ยนกับวิทยากรทั้งสองท่านพูดคุยผ่านทางออนไลน์นะคะท่านแรกค่ะศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.อรรถจักรสัตยานุรักษ์นะคะอาจารย์เป็นประธานโครงการเส้นทางชาวนาไทยและอีกหนึ่งท่านค่ะคุณบุญยืนวงศ์สงวนนะคะนักพัฒนาอาวุโสจังหวัดพิจิตรผู้ที่ทำงานคลุกคลีกับชาวนาแล้วก็การปรับตัวในภาวะโลกร้อนของชาวนามาอย่างต่อเนื่องสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ขอเริ่มที่อาจารย์อรรถจักรก่อนค่ะอาจารย์คะอาจารย์ทำงานวิชาการที่ ถอดสิ่งที่ชาวนาต่อสู้มาอย่างต่อเนื่องเห็นไทม์ไลน์การต่อสู้มาโดยตลอดอาจารย์คิดว่าการเคลื่อนไหวที่ผ่านมา 50 ปีของขบวนการชาวนาชาวไร่เนี่ยค่ะอาจารย์ชาวนาสู้กับอะไร และสังคมได้เรียนรู้อะไรคะอาจารย์คะ
คงต้องบอกว่าการเกิดขึ้นของกระบวนการชาวนาชาวไร่ตั้งแต่ปีหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 นั้น
ค่ะ
ในด้านหนึ่งคือการต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมือง นะครับการต่อสู้ของชาวนาที่สนามหลวงต่อรองเรื่องค่าเช่าที่ดินเนี่ย ชาวนาได้ต่อรองโดยการขู่ว่าจะเผาบัตรประชาชน
ค่ะ
ซึ่งก็แปลว่าเขาเริ่มใช้สิทธิพลเมืองสิทธิประชาชนเป็นบันไดหรือเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ พร้อมๆกันนั้นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการต่อสู้ทางด้านการเมืองด้วยการต่อสู้บนสิทธิพลเมือง ผมคิดว่าพี่น้องชาวนาชาวไร่เนี่ย ได้ต่อสู้บนมิติทางวัฒนธรรมเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน
ค่ะ
นะครับ และการต่อสู้ทางมิติ การเมืองวัฒนธรรมเนี่ย ได้นำมาสู่การปรับตัวที่สำคัญอย่าง มากมายอย่างที่เราเห็น ในวิดีโอนะฮะบทเรียนที่สำคัญของพี่น้องชาวนา ที่ยังต่อสู้อยู่ในวันนี้ก็คือว่า จำเป็นที่จะต้องสร้างพลังในการต่อรองกับรัฐเนี่ยให้มากขึ้น กระบวนการเคลื่อนไหวข้างหลังสุดของพี่น้องชาวนาชาวไร่รวมกันก็คือกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม ผมคิดว่านั่นคือ
ค่ะ
ความสืบเนื่องของการต่อสู้ในสองมิติ
อืม
ก็คือมิติของสิทธิพลเมืองและมิติของการเมืองวัฒนธรรมครับ ยังคงจะต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของ
ค่ะ
สังคมไทยที่มีต่อชาวนาชาวไร่
อืม
และเปลี่ยนวิธีคิดวิธีดำเนินการของรัฐไทย
ค่ะ
ที่มัก จะบีทาในด้านหนึ่งอาจจะช่วยชาวนาชาวไร่นะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งก็จะ ผมใช้คำว่าบีทานะฮะ
ค่ะ
บีทาด้วยการปล่อยให้พี่น้องชาวนาชาวไร่ต่อสู้ด้วยตนเองมา หรือปรับตัวด้วยตัวเองมาเนิ่นนาน
ค่ะ
ครับผมการต่อสู้ยังดำเนินอยู่ครับ
ค่ะ คุณบุญยืนคะอยากจะให้คุณบุญยืนขยายจากอาจารย์อรรถจักรเมื่อสักครู่ยังมีประเด็นเรื่องการต่อสู้ทางวัฒนธรรมที่ชาวนาชาวไร่ต่อสู้มาโดยตลอด ในมุมคุณบุญยืนที่อยู่ในเส้นทางชาวนาเห็นการต่อสู้ทางวัฒนธรรมอะไรเป็นหมุดหมายสำคัญที่สังคมควรรู้อะค่ะ
จริงๆแล้วตัวเองเป็นลูกชาวสวน
อืม
ชาวสวนปากใต้ไม่ค่อยได้เรียนรู้ชาวนาแต่เป็นเพราะผลพวงจากการต่อสู้ของขบวนการชาวนาในยุค ที่ หลัง19ก่อนตั้งแต่ก่อน19แล้วหลัง19ถึงเกิดสหพันธ์ก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การต่อสู้ชาวนาสุดท้ายก็เลยได้ตัดสินใจมาเป็น NGO อยู่ที่พิจิตร
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีผู้นำชาวนาอยู่ในขบวนการ
อืม
ชาวนาหลายคนแล้วก็โดนยิงด้วยนะครับเป็นจุดต่อในยุคแรกเริ่มของสหพันธ์ แล้วก็ จน ก็ได้ติดตามจนถึงว่าปี 22 ประธานสหพันธ์คนสุดท้ายคุณพ่อจำรัส ม่วงยาม ถ
อืมู
กยิงเสียชีวิตนะครับสุดท้ายตัวเองมาเป็น NGO ก็เลยมาเลือกอยู่พิจิตร
ค่ะ
ซึ่งก็นับว่าเป็นพื้นที่ที่หนักหนาสาหัสกันเพราะว่าอย่างที่ใน วิดีโอตอนต้นได้พูดพิจิตรเมืองผลิตข้าวนะครับอันดับ3ของภาคเหนือครับ
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นอันดับ5และอันดับ6ของประเทศไทยนะครับแต่ในยะเรื่องอนาถก็คือว่าคนพิจิตรกว่า 60% ไม่มีที่นาของตัวเองนะครับ เนี่ยแล้วก็ดังนั้นในยุคการต่อสู้ก็คือเรื่องความเป็น เรื่องของ ความเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการถือครองที่ดินปัจจัยการผลิต ในยุคแรกๆก็มีส่วนร่วมมาตลอดนะครับแล้วก็ส่วนที่สองคือตั้งแต่ยุคที่ผมมานี่ผมเห็นวิธีการต่อสู้เรื่องของ แนวคิดเรื่องของ ระบบแปลงระบบฟาร์มวิถีที่เป็นวิถีดั้งเดิมแบบผสมผสานแบบมีหลายอย่างกับวิถีเมล็ดข้าวพันธุ์ใหม่เพราะผมไปอยู่พิจิตรปี26ที่จะกินข้าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับส่วนใหญ่พิจิตรทำข้าว
ค่ะ
ขาวกอเดียวขาวชะลอขาวกอเดียวเดี๋ยวนี้เป็น
อืม
GI ของพิจิตรแล้วครับแต่หาพื้นที่การผลิตไม่เจอแล้ว
ค่ะ
นะครับขาวกอเดียวขาวชะลอขาวตาแห้งแต่หลังจากนั้นมีนโยบายเรื่องข้าวพันธุ์ใหม่เพื่อรองรับการค้าการตลาดก็ถูกนำมาเสนอการแลกเปลี่ยนซึ่งอันเนี้ยในแง่ของการในปรากฏการณ์ทางพื้นที่ก็คือว่ามีเกษตรกรจำนวนหนึ่งที่พยายามจะรักษาวิถีดั้งเดิมเผาเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกและกินได้
ค่ะ
ขายได้
ค่ะ
กับวิถีซึ่งข้าวพันธุ์ใหม่ซึ่งปลูกและกินไม่ได้แต่เพื่อการตลาดเพื่อรองรับผลผลิตการตลาดอายุสั้นผลิตได้หลายรอบอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออันที่หนึ่งที่เป็นชุดแรกเริ่มเลยหลังจากต่อเนื่องจากยุคสหพันธ์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณบุญยืนคะพอการเข้ามาของข้าวพันธุ์ใหม่มันไปตัดตอนวิถีวัฒนธรรมข้าวพันธุ์เดิมแล้วก็ภูมิปัญญาหลายเรื่องที่หายไปกับนาเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้เลยภาพนาที่พิจิตรเป็นยังไงคะ
ก็คือว่า ชาวนาพิจิตรส่วนใหญ่ปลูกข้าวเอาผลผลิต หลายครั้งหลายรอบเอาผลิต ที่ใช้ปุ๋ยใช้ยา แล้วก็ เพื่อจะเร่งทำการผลิตหลายๆรอบเพื่อป้อนเข้าสู่การตลาด
ค่ะ
แล้วชาวนาพิจิตรจำนวนมากก็ไปซื้อข้าวที่จะใช้บริโภคกิน
อืม
โดยขายข้าวที่ตัวเองผลิตอันนี้คือเรื่องใหญ่มากแล้วก็เมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมก็สูญหายไปจากระบบวิถีการผลิตดั้งเดิมครับอันนี้ซึ่งเป็นการสูญเสียทางต้นทุนของวิถีชาวนาอย่างมหาศาลครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างอีกหนึ่งความท้าทายในยุคที่โลกรวนแล้วสิ่งที่ชาวนาพิจิตรกำลังเจอแล้วเขาปรับตัวยังไงคะตอนนี้
คือถ้าที่ผมพยายามได้นำเสนอกันมาเพราะว่าในกระบวนการโลกร้อนก็คุยอยู่ 3-4 เรื่องอันที่ 1 เรื่องควบคุมอุณหภูมินะครับลดการปล่อยอันที่ 2 เรื่องการปรับตัวอันที่ 3 เรื่องการชดเชยเยียวยาอันที่ 4 เรื่องเม็ดเงินเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเงินทุนการปรับตัวเพื่อนำไปสู่การจัดการโลกร้อนที่เป็นธรรม
ค่ะ
ทีนี้ในกระบวนการที่ว่าเนี่ยมันอยู่ภายใต้กรอบคิดที่ว่า คุยกันอยู่ข้างบนในระดับนโยบายเนี่ยเยอะ แต่ในพื้นที่ที่ลงมาสู่ภาคพื้น
อืม
ชาวนาให้เข้าใจเรื่องนโยบายระดับโลกซึ่งมาส่งผลกับระบบนโยบายรัฐบาลและนำมาสู่ คำสั่งและนโยบายแนวทางการปฏิบัติในภาคเกษตรกรในเรื่องน้อยมาก
ค่ะค่ะ
ซึ่งเราก็เลยพยายามทำสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือด้านนโยบายคือ ไอ้ sound of the ground
อื ม
voice of the ground เสียงจากชาวนาจะขึ้นสู่รัฐบาลอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ไปสู่ระดับสากลยังไงอันนี้มีการเคลื่อนไหวตลอดอันที่สองก็คือในเรื่องของสร้างพื้นที่รูปธรรมตามแนวคิดตามวิถีที่สอดคล้องกับภูมินิเวศ
ค่ะ
กับภูมิปัญญาความรู้ท้องถิ่นดั้งเดิมของชาวนาอย่างเช่นเรื่องเมล็ดพันธุ์ ระบบไร่นาเนี่ยไม่ใช่ระบบแปลงใหญ่แต่ต้องเป็นระบบที่ชาวบ้านมีอิสระที่จะคิดที่จะออกแบบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสม
ก่อนจะไปข้อเสนอนโยบายอยากฟังมุมมองจากอาจารย์อรรถจักรค่ะอาจารย์ขาวันนี้ถ้าฟังจากสิ่งที่พี่บุญยืนเล่าเราจะเห็นว่าโอเคเรื่องพันธุ์ข้าวมันถูกตัดตอนไปหลายเรื่อง ความท้าทายใหม่อย่างภาวะโลกรวนก็เกิดขึ้น แล้วก็นิเวศภูมิรัฐศาสตร์ของการเมืองไทยแล้วก็เศรษฐกิจที่ทุนนิยมมันเติบโตอย่างมากค่ะอาจารย์คะตรงนี้มันจะมากระทบต่อระบบการผลิตของไทยอย่างไรแล้วเราต้องรู้เท่าทันยังไงบ้างคะอาจารย์
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นที่คุณบุญยืนได้พูดแล้วก็ผมเห็นด้วยนะฮะก็คือการเริ่มหวนกลับไป นึกถึงพันธุ์ข้าวนะครับการ ในช่วงประมาณ30ปีที่ผ่านมาจะพบว่าพี่น้องชาวนาชาวไร่เนี่ยชาวนาเนี่ยได้หันกลับไปสู่พันธุ์ข้าวพื้นเมือง
ค่ะ
ลักษณะพิเศษมากขึ้นไอ้พันธุ์ข้าวพื้นเมืองเนี่ยคือการตอบสนองกับระบบทุนนิยมได้อย่าง มีพลังนะครับ
อืม
เรานึกถึงพันธุ์ข้าวภาคใต้นะครับสังหยดราคาแพงมาก ทางอีสานมีข้าวลืมผัว
ค่ะ
อีกหลายหลายพันนะฮะอันนี้คือการสร้าง niche market ก็คือตลาดเฉพาะของข้าว
ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้ในระบบทุนนิยมกับ ตลาดข้าวที่จะปลูกข้าว พันธุ์กขระยะสั้นปลูก3ครั้งแล้วก็ท้ายสุดแล้วคุณขายเป็นข้าวขาว
ค่ะ
การจัดการที่น้ำแบบดั้งเดิมอย่างทางเหนือเนี่ยเริ่มหวนกลับมาคุยกันถึงเรื่องว่าเราจะคิดเรื่องเหมืองฝายกันใหม่อย่างไรรัฐไทยรัฐส่วนกลางเองที่ขยายอำนาจไป
อืม
ครอบงำเรานะครับจำเป็นที่จะต้องตระหนักว่า ถ้าคุณอยากจะปรับตัวสังคมเกษตรไทย ให้ทัดเทียมกับ ภาคการผลิตอื่นๆ
ค่ะ
คุณจำเป็นที่จะต้องปล่อยให้ท้องถิ่นอิสระพร้อมกับให้อำนาจในการตัดสินใจทางวัฒนธรรมให้แก่ท้องถิ่นให้มากขึ้น
อืม ค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมเองอาจจะต้องคิดมากกว่าที่จะมองแค่ สิ่งสวยๆงามๆ
อืม
กระทรวงวัฒนธรรมอาจจะต้องคิดถึงการคิดถึงวัฒนธรรมการทำนาวัฒนธรรมข้าวซึ่งสลับซับซ้อนนะครับ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ รัฐไทยและสังคมไทยจะต้องตระหนักนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่านะครับสมมุติว่าชาวนาในทุกพื้นที่ สามารถสร้าง ข้าวพันธุ์พิเศษพันธุ์เฉพาะถิ่นขึ้นมาที่เหมาะสมกับ พื้นที่นะครับเหมาะสมกับ รสชาติบริโภคของ ชนชั้นกลาง
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเราจะสามารถสร้างตลาดภายในข้าว ที่มีราคาสูงต่างกันราคาสูงแต่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อตอบสนองแก่การบริโภค
อืม
เราต้องคิดกันให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะรัฐไทย
ค่ะ
ถ้าหากเราปล่อยให้การปลูกข้าวของเรา ปลูกข้าวขาวแบบนี้นะฮะตลาดโลกมันเป็นตลาดที่เปราะบาง นะครับเราไม่สามารถที่จะแข่งราคาได้กับอินเดีย
อืม
หรือเวียดนามในอนาคตได้
ค่ะ
ดังนั้นเราต้องสร้าง niche market และสร้างตลาดภายในให้เข้มแข็งมากกว่านี้ครับ
ค่ะดังนั้นข้อเสนอของอาจารย์คือรัฐต้องมองตลาดข้าวใหม่มองตลาดข้าวพรีเมียมเน้นอัตลักษณ์ของข้าวที่จะได้แล้วก็ให้เสรีกับชาวนาในการคิดอ่านแล้วก็พัฒนาเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะพี่เปลวล่ะคะคุณบุญยืนมองข้อเสนอต่อรัฐอย่างไรแฟงเข้าใจว่าในพื้นที่คงทำหลายเรื่องค่ะแต่ว่าสัก 1-2 นาทีเรื่องใหญ่ที่รัฐควรจะหนุนให้เกิดสิ่งที่อาจารย์อรรถจักรพูดให้คนในพื้นที่ได้ขยับต่อได้ง่ายขึ้นค่ะ
คือผมคิดได้3เรื่องส่วนหนึ่งก็ใกล้ ทับซ้อนของอาจารย์จตุจักรอยู่คือเรื่องที่หนึ่งคือผมมองเรื่อง ปัจจัยการผลิตพื้นฐานคือเรื่องที่ดิน
ค่ะ
กับกฎหมายเนี่ยเรื่องการปฏิรูปที่ดินเรื่องกองทุนธนาคารที่ดินเรื่องพรบค่าเช่าที่ไม่เป็นจริงเนี่ยอันนี้คือเรื่องถือว่าเป็นต้นทุนพื้นฐานเลยดังนั้นคุณจะคิดระบบเกษตรระบบไหนก็ตามแต่ถ้าคุณไม่คลี่ปมนี้เนี่ย มันไปไม่ได้คุณจะพูดได้นาส่วนผสมคุณจะพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจไหนก็ตามเพราะทุกวันที่มันไม่พออันนี้คือปัจจัยที่หนึ่งเลยต้องเรื่องอันที่สองคือเห็นด้วยกับอาจารย์มากคือเรื่องการกระจายอำนาจ
อืม ค่ะ
คือคำว่าภายใต้กระจายอำนาจเนี่ยมันรวมทั้งเรื่องของศูนย์ข้าว เรื่องของท้องที่ท้องถิ่นที่จะวางแผนนโยบายออกแบบเรื่องของธนาคารเมล็ดพันธุ์เรื่องการวิจัยชุมชน ที่จะเรื่องเมล็ดพันธุ์ต่างๆพันธุกรรมต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงอาหารอาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องข้าวอันนี้คือภายใต้กรอบคิดเรื่องกระจายอำนาจเนี่ย รัฐต้อง เอาจริงส่งเสริมอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วอย่างที่บอกศูนย์ข้าวทั้งประเทศอยู่กระจายอยู่จังหวัดต่างๆเนี่ยนี่ชัดเจนมากกรณีชาวนาเนี่ย คุณต้องมีอำนาจในการที่ มีหน้าที่โดยซ้ำภารกิจโดยซ้ำในการที่จะศึกษารวบรวมเมล็ดพันธุ์ดั้งเดิมของท้องถิ่นมาฟื้นฟูแล้วก็มาเสริมกระบวนการศึกษาวิจัยเชิงปฏิบัติ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ทำกันเยอะมากแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่เห็นก็คือภาครัฐ
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของกองทุนเม็ดเงินในการปรับตัว ซึ่งตั้งแต่ระดับโลกเขามีแล้ว Green Climate Fund จะมาถึงล่าสุดจากดูไบก็เป็นมติเรื่อง ไอ้ Loss and Damage Fund มีกลไกมีการจัดโครงสร้างแต่พอมาถึงรัฐบาลไทยเรื่องเหล่านี้หาย เวลา ไปดำเนินการก็กลายว่าไปผ่านกลไกรัฐในกระทรวงทบวงกรมแบบเดิมทั้งที่งบเหล่านี้คือเป็นตัวเจตนารมณ์คือเพื่อการปรับตัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบคิดว่า3เรื่องใหญ่ๆครับที่คิดว่า
ค่ะ
จะต้องร่วมกันผลักดันต่อนะครับ
ค่ะค่ะเป็น3เรื่องที่สำคัญแล้วก็จริงๆภาพทั้งหมดกำลังบอกว่านโยบายที่เกี่ยวเนื่องกับข้าวและชาวนาวันนี้จะต้องเปลี่ยนจริงๆนะคะทั้งเรื่องของวิธีคิดและที่สำคัญก็คือคืนเสรีภาพให้ชาวนาได้มีโอกาสในการจัดการตัวเองเพื่อที่จะสร้างระบบเกษตรที่มีความหลากหลายแล้วก็พันธุ์ข้าวพรีเมียมด้วยขอบพระคุณทั้งสองท่านที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ คุยได้ส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเวลารายการของเราจำกัดแต่อย่างไรก็ตามเป็นประเด็นสำคัญที่อยากจะชวนตามกันต่อเพื่อที่จะขยับระบบเกษตรและระบบการผลิตข้าวนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมยังสนใจเรื่องนี้นะคะเร็วๆนี้ 23-24 พฤศจิกายนที่คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะจะมีการจัดงานโครงการชาวนาไทยรำลึก 50 ปีสหพันธ์ชาวนาชาวไร่แห่งประเทศไทยคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้สามารถไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นะคะส่วนใครที่ไม่สามารถเดินทางได้ก็ติดตามเพิ่มเติมผ่านช่องทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนการไปต่อของชาวนาในพื้นที่ภาคเหนือเพราะก่อนหน้านี้จำกันได้ใช่ไหมคะน้ำท่วมหนักเลยค่ะสำหรับปีนี้นะคะไทย PBS เลยอยากชวนร่วมระดมเมล็ดพันธุ์ข้าวช่วยชาวนาที่ถูกน้ำท่วมผ่านระบบแมทชิ่งยิ้มสู้ชาวนาค่ะเพื่อนำเมล็ดพันธุ์ไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในภาคเหนือก่อนหน้านี้ทั้งที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ที่พะเยาด้วยนะคะเพื่อให้ชาวนาสามารถกลับเข้าสู่รอบการผลิตได้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้หมดเวลาของคุณเล่าเราขยายแล้วนะคะศุกร์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ